มูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะ เพิ่นได้มอบสิ่งของพระราชทาน แก่ครอบครัวผู้ที่ประสบอัคคีภัยจำนวน 4 ครอบครัว ในพื้นที่อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ค่ะ โดยนายทวีศักดิ์ บัวภา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์ ผู้แทนประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นประธานในการเชิญสิ่งของพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ของอำเภอชุมพลบุรี ที่บ้านถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวน 4 ครอบครัว ประกอบไปด้วยครอบครัวของนางรุ่น สุรถาวร บ้านเลขที่ 35 หมู่ที่ 8 ตำบลไพรขลานะคะ อำเภอชุมพลบุรี เหตุเกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา แต่บ่มีผู้เสียชีวิต และก็ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร และก็ครอบครัวของนายอนันตศักดิ์ ยอดสุรินทร์ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 38 หมู่ที่ 13 ตำบลนาหนองไผ่ นางสังวาลย์ กระแสเทพนะคะ อยู่บ้านเลขที่ 42 หมู่ที่ 13 ตำบลนาหนองไผ่ และก็ครอบครัวของนายแสวง ปานเพชร อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 27 หมู่ที่ 13 ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี ทั้ง 3 หลังนะคะ ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหาย เหตุเกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา โดยในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยพสกนิกรของพระองค์ท่าน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทานมามอบให้แก่ประชาชนที่ประสบอัคคีภัยในเทื่อนี้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็เป็นกำลังใจให้สามารถผ่านช่วงวิกฤตการณ์นี้ไปได้ด้วยดี ผู้ประสบภัยต่างกะมีความซาบซึ้งและกะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยพสกนิกรที่ประสบอัคคีภัยอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีพระเมตตาต่อพสกนิกรด้วยดีตลอดมาค่ะ
โอกาสเดียวกันนี้ครับ ทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ และก็กิ่งกาชาดอำเภอศีขรภูมินะครับ คณะแม่บ้านมหาดไทย สำนักงานจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์ พัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ ปกครองจังหวัด หน่วยงานต่างๆ ระดับอำเภอนะครับ และที่ทำการอำเภอชุมพลบุรี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้ร่วมมอบเงินและสิ่งของอุปโภคบริโภค ให้แก่ผู้ประสบภัยทั้งหมดในเทื่อนี้ด้วยครับ